การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเจ้าป่าร่างใหญ่มหึมา ทำเอาพระภิกษุโชติตกตะลึงจังงังนั่งตัวแข็งทื่อ อากาศกำลังหนาวเยือกเย็นแต่เหงื่อการไหลพรากท่วมหน้าท่วมตา พระภิกษุโชติหวิดลุกขึ้นเผ่นหนีในเดี๋ยวนั้น เพิ่งรู้ธาตุแท้ของตนเองว่าที่จริงยังรักตัวกลัวตายอยู่เพราะยังหวาดกลัวโดนเสือจับตะปบเป็นอาหาร ท่านกล่าวให้ลูกศิษย์ใกล้ชิดฟังในภายหลังว่า อาตมากลัวอย่างที่ไม่เคยกลัวอะไรเท่านี้มาก่อนหัวใจวิววิวจะขาดร้อนๆเหมือนจะตายซะให้ได้ ดีที่มีสติแวบระลึกถึงคำสั่งสอนขององค์พระศาสดา ท่านสอนว่า ผู้ที่ไปอยู่เรือนร้างว่างเปล่าก็ดีไปอยู่ป่าเปลี่ยวก็ดี ไปอยู่ในถิ่นฐานมีอันตรายนานาประการก็ดีบังเกิดความหวาดกลัวจนขนพองสยองเกล้าขึ้นเมื่อใด